สวัสดีทุกคนก็มาไล่อย่างเดินมาเอามีดก่อน มีดไปเฉาะ เฉาะมัน สองหนุ่มกระลุมกระลุย เอาเธอโยนมานี่ทำไมอ่ะ เออ เธอโยนอะไรมาจ๊ะ
เง่า เง่ามันขาด
อ๋อ
ต้องตาม
โอ้เข้าใจทำร่มนะ หมวกเธอทำไมไม่ใส่ล่ะพี่ข้าวฟ่าง
มันจะเย็นแล้วล่ะ
เออ
ทำแค่ตอนเย็นกับเช้า
หมวกก็มีไม่เอา
โอ้โห หนูต้องไปตามแล้วล่ะ
ตามอะไร
ตามเงามัน
เธอขุดเป็นหรือยัง
ยังไม่เป็นหรอก
หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยขุดเป็นยังคะ
แต่ทำให้พี่ดึงได้มันก็ถือว่า
แต่ก็เริ่มทำ
จุ๊บหน่อย
ไม่จุ๊บรำคาญจ้ะที่คิว
รำคาญชิวๆอะไร นี่ค่ะหมูหัวมันของดิฉัน อลังการอยู่ อีจ้ะ
เอ้า
โอ้เธอ นี่ เอาวางนี้ นี่เราจะได้เห็น น้าน้อยไปกี่เที่ยวยัง ฮะ
มาทางสี่เขาก็ไปทาง
อ๋อ
โค้งมาให้
น้าน้อยเขาจะหัวใหญ่ อดรวดเอเลียดไหม
เอาไว้แถวนั้นก็ได้กล้องไว้แถวนั้น
เออไม่ต้องเอามาหรอก
มายังสิ
ฉันไอ้นี่เอง โอ้ยหนุ่มน้อยเธอเก่งแล้วนะเธอรู้จักขุดแล้วนะเธอปีหน้าเธอก็ต้อง
ไม่เอา
ทำแล้ว
ฉันจะทำเหมือนเดิม
เธอ เราต้องหัดฝึกทำ ฉันก็อาศัยเธอสองคนนั่นแหละ
เธอมาทำเลยไม่ใช่ว่าจะจมอย่างเดียว
โอ้ยเธอฉันไม่ได้จมนะเธอ
จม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  จมทุกครั้ง
ฉันไม่เคยจมเลย
เพราะอะไรก็ มันร้อนมากเลยไม่เดียวก็จะตายหนู
ร้อนก็หยุดดิ แจ็คเขา แม่เขากลับแล้วมั้ง
คนละแจ็คคนละ แจ็ค
เหรอ เธอเก่งเลยนะเธอ
แค่นี้ไปแล้วนี่มาแล้วจะไปหาย
เลยจากหูดูเธอหุ่นดีขึ้นเยอะเลยอะ
ดีเหรอหนูอ้วนขึ้นหรือว่า
ตั้งแต่เธอออกกำลังกายนี่นะ
อ้วนใช่ไหมดูดีขึ้น
ไม่อ้วนเลยเธอ smart มากเลยเธอ
ถ้าพูดตรงๆคือข้อแขนเองใหญ่ขึ้น
อ้วนไหม อ้วนไหม
ไม่อ้วนเลยเธอ
ไม่ได้ถามคุณ ไม่ได้ถาม
ไอ้อ้วนอ่ะมันปกติใครยังมันยังเอาพลังงานไม่ถึงแค่พี่จะบอกว่าข้อแขน
เธอไม่อ้วนเลยเธอกำลัง smart หล่อ
เองจำคลิปที่พี่ลงไม่ได้เหรอเองก็เห็นนี่ตอนที่เราใส่ตัดเนื้อ skinhead อะข้อแขนเองยังเล็กอยู่
อีพี่
อ๋อเหรอไม่รู้
อีพี่
เออพอมาตอน
อีพี่
ข้อแขนเองมันใหญ่กว่านี่
ม.3ก็ไรไม่ถึงม.3เลย
หมายถึงตอน
หล่อมากค่ะ
โอเคขออนุญาตไปเถอะจริงร้อนจริงหวานหนูอยู่ที่นี่จะตายแล้วเพราะหนูเป็นคนหนูไป
นี่ทุกคน หัวมัน ถ้ามันใหญ่นะเพื่อนๆเอ้ยมันดกขนาดนี้เลยนะ
เวลาถ่ายจะถ่ายคลิป
ฉันถ่ายคลิปของฉันดูแล้ว
มาเธอไม่ต้องสับเดี๋ยวฉันสับเองเธอมานี่ดีกว่านี่
ฉันทำไม่เป็น
ทำเป็น เธอก็ขุดประมาณนี้นี่ขุดขุด
ฉันความดันเบาหวานฉันจะไปขุดได้เหรอเธอฉันไม่มีแรง
ขุด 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 ขุดขุด ขุด
ไม่มีแรงหรอกเธอ
ขุด ไม่มีเลยอย่ามาเกี่ยว ผู้หญิงกับผู้ชายเท่าเทียมกัน
<laughs> โอ้ยหัวเธอ นี่คือมันของฉัน
มาฉันจะมาเธอยังไม่ได้ทำ
นี่คือ หัวมันของฉัน
ฟังหนูเด้อ
โอ
เธอยังไม่ได้ทำไม่ใช่หัวมันของแม่เธอยังไม่ได้ทำ
้ เหรอ
เออ
ฉันไม่ออกคลิปยาวหรอกมันจะเปลือง
หนูว่าหนูขุดไม่ได้ว่ะหนูขุดแล้วหนู
ไอ้นี่ฉัน
รู้สึก
บ๊ายบายทุกคน